ครับ ปัญหาหน้าเวียนหัวใหม่แล้วครับอาจารย์ครับ ถ้าสามีจะมีภรรยาคนที่สอง ถ้าภรรยาคนที่หนึ่งไม่เห็นด้วยหรือไม่ยอม สามีจะมีภรรยาคนที่สองได้ไหม
ไม่ต้องขออนุญาตภรรยาคนที่หนึ่งเนี่ยไม่บาปครับ ขอโทษนะครับนี่คำมาจากข้างบนฟ้านะครับ อัรริญาลุกาวามูนาลันนิซาผู้ชายนั้นน่ะเป็นผู้รับผิดชอบดูแล ครอบครัวผู้หญิง นะครับฉะนั้นถ้าหากว่าแจ้งผมว่าไม่ได้ ถ้าแจ้งก่อนนะคงไม่มีสิทธิ์ได้นิกาห์ ถ้าหากว่านิกาห์ก่อนแล้วมาแจ้งทีหลังยังพอไหวนะครับ
ครับต่อไปเลยนะครับอาจารย์ครับอาหารที่พระบิณฑบาตมาแล้ว เอาไปแจกให้คนอิสลามกินเช่นน้ำนะครับหรือว่าอาหารที่ไม่มีหมู อิสลามรับไปกินได้ไหมบาปหรือเปล่า
ได้ครับ พระบางท่านเนี่ยฉลาดน่าดูเลยไปบิณฑบาตมาแล้วเอาไปขายร้านมุสลิม <laughs> รับได้พี่น้องทั้งหลายนะครับถ้าเราแย่จริงๆนะรับได้ถ้าจนจริงๆรับได้กินได้เลยนะครับ
ครับเรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าศาสนาอิสลามเราเนี่ยเปิดกว้างคือบางคนเนี่ยไม่รู้แล้วกลัวบาปนะครับจึงปิดตัวแล้วก็ป้องกันตัวจนแน่นหนาจนทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเราเนี่ยใจแคบ พระท่านก็เป็นผู้ที่อุทิศตัวศึกษาปฏิบัติธรรมทางพุทธศาสนา ท่านก็ต้องกินเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าถึงเวลาที่ท่านต้องกินอาหารเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องช่วยท่านนะครับหาอาหารหาน้ำให้ท่านซึ่งไม่เป็นบาปแต่ประการใด ผมเคยเดินทางไปกับท่านกิติพุทโธภิกขุเพื่อไปประเทศปากีสถานและไปอัฟกานิสถานระหว่างทางเนี่ยนะครับผมต้องคนคอยปฏิบัติท่านนะครับโดยการหาอาหารให้ท่านฉันเพล การไหว้พระเนี่ยนะครับหมายถึงว่าตัวบุคคลเนี่ยไม่ได้เป็นบาปแต่ประการใดเราต้องให้ความเคารพในฐานะที่ท่านเป็นสมณะเป็นผู้ที่ทรงศีลและในขณะเดียวกันนะครับถ้าอาหารที่ท่านหยิบยื่นให้เราถ้าอาหารนั้นนะไม่ได้เป็นอาหารที่เซ่นไหว้บูชาสิ่งใดมาก่อนเนี่ย เราก็สามารถที่จะรับประทานได้นะครับอันนี้ไม่ได้เป็นบาปแต่ประการใดแต่ความที่คนสมัยก่อนๆเนี่ยนะครับไม่ได้ศึกษาแล้วก็กลัวบาปก็เลยปิด กั้นแล้วก็พยายามสั่งสอนให้กับลูกหลานคนรุ่นหลังนะครับเข้าใจผิดจนถึงขนาดที่เรียกว่า ไปแตะต้องหรือไปโดนจีวรพระก็ยังไม่ได้นะครับในตอนเล็กๆเนี่ยนะครับผมก็เห็นแล้วก็ได้ยินคนเก่าๆสอนเนี่ยนะครับว่าจะไปโดนไปแตะต้องจีวรพระเนี่ยไม่ได้ซึ่งความจริงเป็นความ เชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับอาจารย์มุสตาฟาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหนูเป็นมุสลิมใหม่แต่งงานกับสามี สามีอยากมีบุตรแต่หนูทำหมันแล้ว อยากทราบว่าหนูจะทำอย่างไรนะครับจะบาปไหมที่ว่าตัวเองเนี่ย ไปทำหมันมาแล้วก็แฟนอยากมีบุตรมากจะทำอย่างไร
ก็ไปหาหมอแก้ได้ไหม แก้นะครับไปผูกไว้หรือเปล่าก็ไปแก้ผูกซะนะครับเสียตังค์นิดนึง ทีนี้ ก็ไปทำหมันแล้วเนี่ยพี่น้องทำไงก็เราทำหมันก่อนรับอิสลาม นะครับอัลลอฮ์ไม่เอาโทษเราหรอกแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไปซะนะครับแล้วก็ไปหาไปปรึกษาหมอซะนะว่าจะ ทำยังไงอยากจะมีลูกต่อไปนะครับไม่ผิดครับไม่ผิดทำได้นะครับ
ครับอาจารย์สุมานมีคำถามอะไรครับ
เรื่อง การคลุมฮิญาบนะครับมีสองสถานการณ์ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายไม่เรื่องฮิญาบนะครับแต่เรื่องของ สภาพทั่วไปในการทำงาน การคลุมผ้าของผู้หญิงถ้าในกรณีสถานที่ทำงานไม่อนุญาตจะทำอย่างไร และจะคลุมเฉพาะออกนอกสถานที่ได้ไหมเช่นนอกเวลาทำงาน นะอันนี้ สถานที่ไม่เอื้ออำนวย อีกอันหนึ่งเป็นคำถามผู้ชายมุสลิมทำงานในสถานที่บันเทิงอย่างเช่นเป็นนักดนตรีนักร้องพนักงานเสิร์ฟแล้วต้องดื่มของมึนเมา ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถือว่าบาปหรือเปล่า ถ้าบาปควรทำยังไงนะคนหนึ่งเนี่ยอยากทำดีอีกคนหนึ่งบอกว่า มันมีความจำเป็นที่ต้องทำชั่ว นะทำไม่เหมาะสม นะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับสิทธิและเสรีภาพพื้นฐานเนี่ยที่เราสามารถแสดงได้ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยโดยทั่วไปทำได้แต่ก็มีบางบริษัทอย่าว่าแต่ไปคุมทำงานเลยนะครับไปสมัครงานพอเขาเห็นคุมฮิญาบไปบางทีเขาก็ไม่รับแล้ว อันนี้คือบทพิสูจน์ศรัทธาอันหนึ่งที่มุสลิมะต้องเผชิญ นะครับแล้วก็แนะนำตรงนี้เนี่ยคือถ้าเราเปลี่ยนงานได้ถ้าเรามีความสามารถ นะครับ ก็หาที่ทำงานใหม่ที่เราได้ทำงานด้วยได้ใช้ความสามารถแล้วเราก็ได้ปฏิบัติตัวถูกต้อง การถ้าเรามีโอกาสนะครับส่วนในเรื่องของผู้ชาย อาชีพเพื่อการบันเทิงแล้วต้องดื่มของมึนเมาเนี่ยนะครับอโคจรแบบนี้ที่ไม่ควรไปอยู่เนี่ยเราก็ไม่น่าจะไปอยู่แล้วนั้นจะมาอ้างว่ามันเป็นงานที่จะต้องทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ ต้องเลี่ยงถือว่าเป็นบาปที่เราจงใจกระทำเลยเพราะเหล้าเนี่ยจริงๆแล้วใครมาจับกรอกปากเราไม่ได้หรอก นะครับแล้วก็ไม่ควรจะทำงานในสถานที่ในลักษณะแบบนี้ด้วย
ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับมีคำถามถามขึ้นมาครับอาจารย์มุสตาฟาครับผู้หญิงที่เข้ารับอิสลาม ก่อนแต่งงานต้องขลิบเหมือนกับผู้ชายหรือไม่
ไม่ต้องคลิปครับไม่ต้องคลิป ปกป้องอย่าทำซินาก็ทำได้แล้วครับไม่คลิปไม่ต้องคลิปครับแต่ไอ้ที่มีคลิปนั้นหะดีษเกทั้งนั้นนะครับ
ครับคือเรื่องนี้นะครับยังมีการปฏิบัติกัน โดยเฉพาะในท้องที่3จังหวัดภาคใต้นะครับแล้วถือว่า เป็นเรื่องที่เอาจริงเอาจังกันทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย เป็นหะดีษที่เก๊อย่างที่ท่านอาจารย์มุสตาฟาได้กล่าวเอาไว้นะครับแต่ว่าสังคมมุสลิมบางสังคมนะครับโดยเฉพาะในแอฟริกา นะแล้วก็ในประเทศไทยเราโดยเฉพาะทางใต้ ยังมีการปฏิบัติกันอยู่แต่ว่าตามหลักการอิสลาม นะครับไม่มีนะครับอาจารย์ครับมีคำถามว่าดิฉันรับอิสลามแล้วจะทำบุญให้พ่อแม่พี่น้องที่ยังนับถือศาสนาพุทธอยู่ อย่างไรได้กี่วิธี อะไรบ้าง และอาหารประเภทไก่เนื้อที่อยู่ในร้าน CP ติดเครื่องหมายฮาลาลอิสลามรับประทานได้หรือไม่เครื่องหมายฮาลาลมีความเชื่อถือได้หรือไม่อย่างไร
ที่ฉันรับอิสลามแล้วจะทำบุญให้พ่อแม่พี่น้องที่ยังนับถือศาสนาพุทธอยู่ได้อย่างไร เสียชีวิตแล้วยัง ถ้าเสียชีวิตแล้วเนี่ยไม่ได้ นะครับแต่ถ้ายังมีชีวิตนี้นะขอพรต่ออัลลอฮ์ ให้ ญาติพี่น้องของเรานะครับได้มีใจมารับนับถืออัลอิสลามอันนี้ดีกว่า ถ้าจะเอาเงินไปให้นี่ได้นะครับเอาทำซื้ออาหารไปให้ท่านกินนี่ได้อยู่แล้วได้ผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮ์อยู่แล้วนะครับ ถ้าญาติพี่น้องเราเสียชีวิตไปแล้วพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะครับจะขอพรต่ออัลลอฮ์นี่นะไม่ได้ ถ้าก่อนนั่นนะได้นะครับ อาหารประเภทใดไก่เนื้อที่ร้าน ในร้านซีพีติดเครื่องหมายฮาลาลอิสลามรับประทานได้หรือไม่ ถ้าหากเขามีเครื่องหมายฮาลาลจุฬารับรองอยู่แล้วก็ทานไปเลยบาปอยู่ที่จุฬานั่นแหละพี่น้อง <laughs> นะครับ เครื่องหมายฮาลาลจะมีความเชื่อถือได้อย่างไรถ้าสงสัยอย่าไปยุ่งล่ะ ถ้าสงสัยว่าฮาลาลหรือไม่ฮาลาล ไม่อนุญาตให้แต่ถ้าไม่สงสัยเชิญไปเลยถ้าสงสัยอย่าไปแตะนะครับเพราะว่าถ้าสงสัยนี่อิสลามไม่อนุญาตให้นะครับ
ครับถ้าหากว่าใครอยากจะทำดีกับพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะครับ คือถ้าหากว่า พ่อแม่ยังติดค้างหนี้กับผู้ใดก็รีบชำระหนี้ให้กับพ่อแม่ซะ นะครับถ้าหากว่าพ่อแม่ของเราที่ล่วงลับไปแล้วรักใครชอบใครก็หมั่นไปเยี่ยมเยียน พูดถึงความดีของพ่อแม่ของตัวเอง นะครับสิ่งใดที่พ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะครับอยากจะทำและยังไม่ได้ทำเช่นอยากจะไปสร้างโรงเรียน อยากที่จะไป ช่วยเหลือในกิจการการกุศลใดๆที่ไม่ขัดต่อหลักศาสนา เราทำซะอันนั้นเป็นหนทางที่เราจะสนองคุณพ่อแม่ได้ นะครับ มีคำถามถามขึ้นมาครับอาจารย์ครับว่ามีประจำเดือนเนี่ยห้ามตัดผมตัดเล็บหรือเปล่าและห้ามตัดวันอังคารหรือวันเสาร์หรือเปล่า หลังจากที่ทำบาปใหญ่ๆมามากแล้วจะกลับตัวกลับใจทุกทีแล้วก็กลับไปทำอีก นะครับแต่ถึงตอนนี้ดิฉันละหมาดครบ5เวลาคุมฮิญาบปกปิดร่างกายเรียนสันติชนแต่ก็โดนทดสอบต่างๆเช่นโดนใส่ร้ายป้ายสีอย่างมาก โดนนินทาคุมฮิญาบแล้วนะครับเจ้าของบริษัทหาเรื่องให้ออกบอกว่าไม่สามารถจ้างเพราะว่างานน้อยลงแล้วแสดงว่าอัลลอฮ์ รักหรือเปล่า ดิฉันเคยฝันเห็นสวรรค์ถึง3ครั้ง
โอ้
2ครั้งเป็นเรื่องเดียวกันฝันเห็นวันกิยามะฮ์ฝันเห็นดัจญาลฝันเห็นน้ำท่วมโลกอาจารย์คิดว่าฝันนี้มาจากอะไร
ครับ
และก็ฝันนี้บอกถึงอะไรคะ
มีประจำเดือนตัดผมตัดเล็บ และตัดวันอังคารหรือวันเสาร์ ตัดวันไหนก็ได้นะครับไม่มีวันกำหนด นะครับแล้วก็เมื่อตัดไปแล้วไปไว้ตรงไหนก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเป็น มัน ไม่มีวันเพราะอิสลามนี่ไม่ได้ดูฤกษ์ไม่ได้ดูยามนะครับทุกวันดีหมดเลย ถ้าหากเราไปกำหนดวันนั้นวันนี้แสดงว่าเราเนี่ยอาศัยวันเวลาเนี่ยเป็นเครื่องทำให้เราเจริญก้าวหน้าก็เป็นชิริกต่ออัลลอฮ์นะ บางคนนะครับ จะแต่งงานเนี่ยต้อง9 โมงกับ9 นาที ไอ้เลข9นั้นมันเขียนก็เอากามันตัว9ใช่ไหมนี่มันก้าวหน้า ใครเข้าใจว่าถ้า9เนี่ย9 2ครั้งมันก้าวหน้าก้าวเจริญทำให้คู่บ่าวสาวนี้แต่งงานมีความเจริญก้าวหน้านี่เป็นชิริกต่ออัลลอฮ์นะ ฉะนั้นไม่ต้องอาศัยวันเลยนะครับตัดวันไหนก็ได้นะครับอย่าไปตัดในวันที่เขาหยุดตัดผมอ่ะ วันพุธเขาหยุดกันใช่ไหมไปยืนหน้าร้านไปนั่งรอบนวันๆน่ะเขาไม่ตัดก็อย่าไปตัดวันนั้นก่อนแล้วกันนะ หลังจากที่ทำบาปใหญ่มาแล้วแต่ก็จะกลับใจกลับตัวทุกครั้งทุกทีแล้วก็กลับไปทำอีก แต่ถึงตอนนี้ที่ฉันนมาแล้วก็แสดงว่าถ้าทำชั่วแล้วเต่าบ้านแล้วก็ดีแล้วนี่พี่น้องอันนี้ดีแล้วนะครับอย่ากลับไปทำเลยขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซายุอัลลอฮ์ปิดหัวใจฉันนี่อย่าให้กลับไปทำความชั่วอีกต้องมันขอพรต่ออัลลอฮ์ด้วยนมาซ5เวลาคุมฮิญาบปกปิดร่างกายเรียนสันติชน แล้วก็โดนทดสอบจากอัลลอฮ์ต่างๆนานาการโดนทดสอบจากอัลลอฮ์นั้นเป็นของดีนะ อย่าลืมว่าการโดนทดสอบเป็นของไม่ดีอย่าคิดอย่างนั้นนอกจากคนกาเฟรเท่านั้นที่คิดแบบนี้ คนมุสลิมนะครับไม่ว่าจะมี ลำบากหรือสบายดีทั้งหมด ถ้าการทดสอบจากอัลลอฮ์ในเรื่องไม่ดีให้ทำสองอย่างทำอย่างนี้อดทน แล้วก็อย่าท้อแท้อย่าหมดหวังต่อความเมตตาของอัลลอฮ์เขาได้รางวัลเพราะเขาอดทนแล้วก็ไม่ท้อแท้ รู้เปล่า ความลำบากเดือดร้อนที่มาประสบกับเราเนี่ยอัลลอฮ์ต้องการจะสอนเราให้เราได้เรียนรู้เรื่องการถ่อมตน ให้เราได้เรียนรู้เรื่องการนะเรื่องการถ่อมตน คนเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเดือดร้อนเลยดีนะส่วนใหญ่จะเตะท่าโอหังตลอดเวลา แต่ถ้าได้ถูกบ้างเนี่ยนะเป็นความดีที่มาจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ต้องการจะให้เราได้บทเรียนได้เรียนรู้เรื่องการถ่อมตนเรื่องการอดทนเรื่องการไม่ท้อแท้ นะครับ ถามว่า ดิฉันเคยฝันเห็นสวรรค์3 ครั้ง โอ้โห เอาให้ฝันผมบ้างไม่ได้เลย <laughs> ใครที่ฝันของดีๆนะครับมาจากอัลลอฮ์ นะครับถ้าฝันดีๆนี่มาจากอัลลอฮ์พอตื่นมาเนี่ยให้ว่าอย่างนี้เลยอัลฮัมดุลิลลาห์ บรรดาการพระเสริญทั้งหลายเป็นของอัลลอฮ์ แล้วก็เล่าให้คนใกล้ชิดคนที่รักเนี่ยฟังได้เลย แต่ถ้าหากว่าฝันไม่ดี เช่นฝันว่าไปยืนด่าคนนั้นไปนินทาคนนี้ไปลักของคนนี้หรือว่ามีคนมาวิ่งไล่จี้ฉันฝันไม่ดีอย่างนี้พอตื่นนอนขึ้นมาต้องกล่าวว่างี้อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรญีม แล้วถ้ากลัวมากๆก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำนมาซและมานมาซ2 รอกอะตแล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วกลับมานอนใหม่ก็นอนตามสุนนะนบีให้นอนตะแคงขวานะครับเพราะว่านอนตะแคงขวานั้นไม่มีอะไรมาทับหัวใจ พอไม่มีอะไรมาทับหัวใจนะฝันส่วนใหญ่จะฝันดีทั้งหมดเลยแล้วก็ฝันไม่ดีนะกรุณาอย่าเล่าแม้แต่คนรักก็อย่าเล่าให้ฟังนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับมีคำถามอยู่มากมายนะครับแต่เวลาจำกัดยังมีคำถามนะครับเป็นคำถามสุดท้ายนะครับอยู่อาจารย์สุไลมานเชิญครับ
นะครับก็ ถามว่าเมื่อเดินทางออกนอกบ้านแล้วนึกขึ้นได้ว่าลืมละหมาดลืมอาบน้ำยกหะดัษ ไม่มีที่อาบน้ำจะทำยังไงก็ต้องดองไปก่อนแล้วครับ นะครับ อีกอันหนึ่งเรื่องต่อเนื่องถ้าพระมาขอบริจาคยา หรือเงิน ในบ้านหรือที่ร้านของเราเราให้ได้หรือเปล่า นะครับยาเนี่ยไม่ว่าพระหรือใครก็ตามป่วยไข้นะครับก็ต้องใช้กันทั้งนั้นแหละนะครับก็เป็นเรื่องที่ช่วยเหลือกันได้มีนิดเดียวที่ต้องระวัง ประเภทการ ซองผ้าป่าหรือซองกฐินอะไรต่างๆเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยระบุเจตนาชัดเจนว่าเอาไปเพื่อใช้ในการทำนุบำรุง ศาสนามันเป็นเรื่องของศาสนาแต่ทำทานหรือแม้กระทั่ง ให้เงินขอทานกับคนต่างศาสนิกได้ผลบุญหรือเปล่าอาจารย์มุสตาฟาบอกแล้วนะครับแม้กระทั่งเลี้ยงแมว ให้อาหารแมวเป็นความเมตตาแล้วก็ประทานผลบุญให้เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่เขาเดือดร้อนมุสลิมเราสามารถที่จะให้ทานได้นะครับก็คงมีเท่านี้ในส่วนของผมครับ
ครับมีปัญหายังค้างๆอยู่อีกมากมายแต่ว่าเวลานั้นมีจำกัดนะครับอินชาอัลลอฮ์เนี่ย ในวันข้างหน้านะครับเราจะจัดรายการอย่างนี้อีกนะครับและคำถามบางคำถามถ้าหากว่ามันเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราบรรยายตอนเช้าเราก็จะเอาไปพูดคุยกันในการบรรยายนะครับก็คิดว่าอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเนี่ยเราจะจัดการเช่นนี้อีกแล้วก็คิดว่าคงจะได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับความ ร่วมมือและการมีส่วนร่วมจากทุกท่านเช่นกันนะครับ <coughs> วันนี้ ผมขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองอาจารย์มุสตาฟา <coughs> และก็อาจารย์สุไลมานนะครับแล้วก็ขอพรต่อพระเจ้าได้โปรดประทานความรู้ความเข้าใจและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้แก่พวกเราทุกคนครับรอบนาตะกับบัลมินนาดุอานาอินนากันตัสซามิลอาลีมอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ